ให้หนูอ่ะ
มามานับใหม่เลยนะคะ
เอาไม่นับละนับเป็นมัดมาเลยอ่ะ
นับ ให้หนูให้หนูนับช่วยได้ไหมคะ
อ่ะได้ได้เอานะ
นับช่วยนับช่วย
หนึ่งพันเด้อ
เป็น
เดี๋ยวอันนี้อะไรเออพันหนึ่งพันอย่าไปแกะอย่าไปแกะกันนะ
จ้า
หนึ่งพันนี่ว่างแหวนหนึ่งพัน เดี๋ยวเอาไปอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะขอขอทำคนได้ไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยวก็ไป สิบ
อันนี้สองพัน
บาทเนาะสิบบาทเนาะ
โอ้ยอย่าไปแกะลูกค่าเน็ตโอ้ย
โอ้ย
เอานี่เอาสองพันนี่สองพันนี่
นี่
ยายตัวนั้น
โอ้ย
ส่วนก็ส่วน
โอ้ ย
สิไปแกะออกให้ตรวจนับอีกสิ
อะไรลูกอะไรอะไร
น้ำมันไม่แกะ
ไม่ให้แกะละที่ข้างแกะ
น้ำเพื่อไม่แกะหัวยะ
อ๋อยายทวดนับแล้วไงลูกยายทวดกลัวหลง
นับแล้วนับแล้วไม่จะหลง
ไปเอาไปเก็บเถอะเอาตังไปเก็บไป
นี่ก็หนึ่งหมื่นนี่
พ่อนาหนูนับแก้วหมูนะน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไอ้หนึ่งหมื่นนี่ นับที่ละ สองหมื่นสามหมื่น่ไปที่
นี ถ้าไม่ให้หนู ถ้าไม่ให้หนูเอาออกได้ไหมหนูจะไป หนูจะไม่ไปกับแม่
นี่เงิน
หนูจะไม่ไปหมอลำกับแม่แล้วนะ
ทำไมคะ
นี่เงินเงินเหลือ
ไปประเทศจีนกับป้า
เอา
ไปด้วยถ้าไปจีนนะลูก
ไปจีนก็คือจีน
นั่นละเขาไปแจก
เองค่ะ
ไปหาใครคะจีน
ประเทศจีนนั่น
ไปหาไปหาไปหาแฟนแฟนฝรั่งให้แม่
ว้า
แสดงว่าผ่านใช่ไหมฝรั่งเนี่ย
ปาด ไปหาแฟนฝรั่งให้แม่พนะลูกข่อยว่าจะใส่ละ
โอ้ย
โอ้ยจะไปหาแฟนฝรั่ง
อยากว่าลูกฝรั่งคือไผ่เนี่ยลูก
จะ
กองจุ่ม
จะไปประเทศจีน
เอากล่องจุ่มมาให้ยายทวดดูซิกล่องจุ่ม
มามามาเอ๊ะมา เอ๊ะของเอ๊ะ
ปาดตุ๊กตาแม่จะให้กูดังตุ๊กตาให้ดอก
เอ๊ะ เอ๊ะ อันพวกหมูอยู่ในหมอแล้วพวกมันมีกินเนี่ย
นี่ไง เอามามา
หมูแทนโทรศัพท์
ว่าจ้านี่ไง
คือไผ่ของไอ้เจ้าเหรอ
ว่าเนี่ย
อุ้ยไหนดูสิดีกว่า
อันเงินพันนี่นะมีเงินน่ะ มีเงิน
เดี๋ยวโทรศัพท์ตัวบ้าง รับเนี่ย
กระเป๋าด้วยค่ะ
ฮัลโหลค่ะ จะใครคะเนี่ย
พี่น้องผู้นับเงินด้วยนี่ นี่ผู้นับเงิน
คนใหญ่สังเหรอจ้ะสังไหนสังใส่
นี่หนึ่งหมื่นบาท
นี่
หนึ่งหมื่นบาท
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
หนึ่งหมื่นบาท อันนี้สองร้อย
เอาให้ป้าเอาไว้นี่ละได้ให้ป้าเอาไปเมียน
เอามาดีละ
โอ้ย โอ้
สองร้อย
ย
มามันเก็บเอาไปเก็บอ่ะเอาเราไปถือเงินพันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ตามมาเก็บให้เร็วมาใส่ให้ถุงไว้เร็ว
เอาเงินมาเก็บเอาเงินมาเก็บลูก
อันนี้เอามาเก็บนะเอามาเก็บใส่ถุงเร็ว
ไปเก็บเอาแม่ไปเก็บเลย
อันนี้เอาใส่ให้นี่ลูกอ่ะ
ดันภาพไป
ไปไปร้องเพลงปะ ไปร้องเพลงปะ
ไปไปร้องเพลงไปเก็บด้วย
เออเพิ่นพอกันเลยเนาะ
เอาไปเก็บด้วยยายเตเทพโอ้ยายตัวเป็นคนนับ
พี่เพลงก่อนนะแม่
โว้ย
ฮะ
ไปปลูกพี่เพลงพอนะ
ขอไปปลุกพี่แม่พี่เพลงก่อนได้ไหม
ทำไมพี่เพลงนอนอยู่
ได้ค่ะแล้วจะร้องได้จะร้องเพลงกับแม่ไหมเนี่ย
พี่พี่เพลงไม่ยอมตื่นสักทีเลย
<laughs>
ไม่ไม่เนาะอันนี้ก็เตรียมลงไปไว้ข้างล่างอยู่บ่ตู้ยายสิซื้อใหม่บ่
อันไหน
ตู้ยาย
เออ
เอาไปไว้
เออนั่นแหละเอาข้างหลัง
เอาไว้ถ้าใส่สูทจังสีมือนะจังบ่ต้องเอาใส่ถึง
เออ เออเออเออ
ไม่จังเก็บ
เพราะว่าโดนๆจังได้ใส่
เออ
ของร้านคือกันเด้อเดี๋ยวพี่เทียน
อันนี้บ่ต้องซักก็ได้แม่นบ่
ไอ้ตัวของร้านมันเปลี่ยน
สบายดี
พี่น้องป้องไปเอาให้ตาเอาไม่อย่างมาดิ
แต่สบายยังเอาไปแช่น้ำอยู่ในเป็นซัก
เอาเงิน
เออ
แช่แต่สบาย
มันกิน
ซักได้อยู่เด้ซักบ่ได้ได้
อย่าพึ่งเอาไปใส่เอาไปทับเขาไว้เพราะแม่แม่ล็อกกุญแจอยู่นั่น
โอ้ โอ้ อันนี้มันซักได้อยู่เนาะกับกางเกง
มันหอยผ้าได้อยู่แล้ว มันแขนผ้าได้อยู่แต่ว่าแม่ล็อกไว้
อันนี้ต้องขาด
อืม
แม่ล็อกไว้ที่จะมาใส่
นัว
แล้วแต่แกเลย
ผมมาหอม
เดี๋ยวสิซักให้ เดี๋ยวสิซักให้ดอกเอาไปซัก เดี๋ยวไปซัก เดี๋ยวสิซักเองล่ะ มาสั่นมันสิหมุน เอ็นเพราะว่าสองพื้นเพียนเอาไปให้ผู้เตอร์คือ
เรื่องเราจะใส่ขยะ
แม่น ให้หมอนั่นก็คนละผืน
เอาที่งานไปใส่ไว้ในหลังคา
มันบ่หรอก มันเสียหรอกทำเอาสิ่งใส่ขยะขึ้นบ้านน้อย
มันจะไม่เวิร์ก
ตอนเย็นอยู่ นี่ค่ะ น้ำแดงพี่น้อง น้ำแดงสมุทรปราการนะคะ ชมในชมในกลุ่มได้กลุ่มเดิมเมื่อคืนนะคะชมได้อีกหนึ่งวัน
อืม
ขายบงแรงมาใช้ตัว
แต่ว่าอันอีกผืนนึงน่ะมันอยู่ในถุงเขาบ่ได้ใส่ก็เลยอันนี้
บริขายสิ
ก็เลยอันเอามาให้เพี้ยนห่ม
ขายก่อนนะ
อืม
สีม่วง จากมันว่าถุงขาวนี่
หน่อยอยู่บ้านเขาขาย
ไปแล้วเหรอ